สวัสดีครับ การเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ล่าสุด iPhone 12 ในปี พ.ศ. 2563 นี้ Apple ได้เปิดตัวอุปกรณ์เสริมใหม่ล่าสุดที่ชาร์จ MagSafe ระบบแม่เหล็กที่ออกแบบมาสำหรับใช้งานร่วมกับ iPhone 12 ทุกรุ่นโดยเฉพาะครับ และยังมีผู้ผลิตที่ชาร์จ MagSafe ยี่ห้ออื่นๆ ให้เลือกใช้ด้วยครับ แต่ในขณะเดียวกันที่ชาร์จแบบ MagSafe ก็รองรับมาตรฐานการชาร์จแบบไร้สาย Qi ที่สามารถนำไปชาร์จ iPhone ในรุ่นก่อนหน้า ตั้งแต่ iPhone 8 ถึง iPhone 11 Pro Max ด้วยครับ เพียงแต่ไม่รองรับการประกบแบบแม่เหล็ก เพราะใน iPhone รุ่นก่อนหน้านี้ ไม่ได้ออกแบบมาโดยเฉพาะให้มีแม่เหล็กข้างในครับ เวลาไปแปะด้านหลัง iPhone จะแปะไม่ติด แต่ก็สามารถใช้วางชาร์จปกติแบบไร้สายได้ครับ แต่วันนี้เราไปดูอุปกรณ์หน้าตาแปลกๆ ที่จะเปลี่ยน iPhone รุ่นก่อนหน้า หรือเปลี่ยนเคสธรรมดาให้เป็นเคสแม่เหล็กแบบ MagSafe ตั้งแต่ iPhone 8 ถึง iPhone 12 ทุกรุ่นเลยครับ นี่เป็น gadget อุปกรณ์เสริมที่เห็นแล้วต้องบอกว่าคิดได้ไง ไอเดียดีมาก เพราะอุปกรณ์ชิ้นนี้จะเป็นสติกเกอร์แบบ2หน้าที่เป็นแบบแม่เหล็ก ซึ่งเป็นแผ่นแม่เหล็กจริงๆนะครับ ที่มีความบางแค่ครึ่งมิลลิเมตร วางเรียงเป็นแนว โดยมีแรงดึงดูดสูงมากครับ ซึ่งถูกนำมาเรียงเป็นวงกลมตามแนววงกลมของ MagSafe ที่อยู่ใน iPhone 12 และอยู่ในที่ชาร์จ MagSafe พร้อมแถบกาว2หน้า เพื่อให้เราสามารถนำแม่เหล็กนี้ไปติดกับด้านหลังของ iPhone รุ่นก่อนหน้า หรือติดกับเคสปกติทั่วไปที่ไม่ใช่เคสแบบ MagSafe แล้วเปลี่ยนเคสเหล่านั้นให้กลายเป็นเคสแม่เหล็กแบบ MagSafe ได้ทันที ในราคาเพียง 75 บาทเท่านั้นครับ การใช้งานอุปกรณ์นี้ปลอดภัยกับตัวเครื่อง iPhone นะครับ เพราะในเครื่องก็มีแม่เหล็กอยู่แล้วครับ วิธีใช้ให้ลอกแผ่นสติกเกอร์แม่เหล็ก ไปติดบนเคส ไปติดบนตัวเครื่องได้ทันทีครับ โดยแปะติดกับด้านหลังของเครื่องหรือติดที่เคส ซึ่งผมแนะนำว่าติดที่เคสดีกว่าครับ จะได้ไม่มีอะไรแปะอยู่ที่ด้านหลังเครื่อง ในตัวอย่างนี้ผมจะยังไม่ติดถาวรนะครับ วางแปะเป็นตัวอย่างไว้ก่อน จากนั้นให้ใส่เครื่องเข้าไปในเคส เพียงเท่านี้เราก็สามารถเปลี่ยนเคสธรรมดาเป็นเคสแบบ MagSafe ได้ง่ายๆ ในราคาไม่ถึง100เลยครับ แค่ 75 บาทเท่านั้น เรียกว่าเป็น gadget เป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับการใช้งานแบบสนุกๆ ที่มาแนะนำให้ทราบว่ามีอะไรแบบนี้ด้วยครับ เพื่อนๆที่ซื้อที่ชาร์จแบบ MagSafe มาใช้กับ iPhone 12 แต่อยากใช้ในการชาร์จกับ iPhone รุ่นก่อนหน้า ให้เหมือนมีระบบ MagSafe ก็สามารถซื้อหามาลองใช้ มาลองเล่นกันได้นะครับ ซึ่งต่อไปก็อาจจะมีเคสแบบ MagSafe สำหรับ iPhone รุ่นก่อนหน้า ที่ติดแผงแม่เหล็กแบบนี้เอาไว้ในเคสพร้อมให้ใช้เลยครับ ไม่ต้องมาติดเองแบบนี้ ถ้ามีมาเมื่อไหร่ ผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถดูรายละเอียด และสั่งซื้อได้จากลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับ และในคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดของคลิปนี้ครับ ผมไม่ได้เป็นคนขาย ไม่ได้รู้จักกับเจ้าของร้านนะครับ ซื้อมาลองเอง เล่นเอง รีวิวเองครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ